สวัสดีค่ะ เดอะมูฟคลับ คลินิกกายภาพบำบัดนะคะ วันนี้จะพามารู้จักกับโรครองช้ำกันค่ะ โรครองช้ำคือภาวะที่ผังผืดใต้ฝ่าเท้าเกิดการอักเสบ ซึ่งโรคเนี้ยค่ะเราจะพบได้ค่อนข้างบ่อยเลย ผู้ป่วยนะคะจะมีอาการปวดบริเวณส้นเท้าหรือฝ่าเท้า โดยมักจะมีอาการบ่อยๆเวลาที่ลงน้ำหนักหลังตื่นนอนตอนเช้าค่ะ ซึ่งโรครองช้ำนะคะ จะเกิดจากการบาดเจ็บเล็กน้อยสะสมมาเป็นระยะเวลานาน โดยที่เราอะค่ะจะสามารถพบโรคเนี้ยในผู้คนที่เล่นกีฬาหรือออกกำลังกาย เช่น นักวิ่งหรือผู้ที่ออกกำลังกาย โดยที่มีการกระแทกหรือลงน้ำหนักที่เท้าเยอะๆนะคะ หรือว่าคนที่ใส่ส้นสูงบ่อยๆ ก็สามารถพบได้เช่นกันค่ะ เรามาดูท่าบริหารกันนะคะ ท่าที่หนึ่ง ยืนกระดกข้อเท้าข้างที่ต้องการยืดพาดกำแพง โน้มตัวเข้าหากำแพงให้รู้สึกตึงที่น่อง ยืดค้างไว้ สิบถึงสิบห้า วินาที ทำซ้ำสามรอบ จากนั้นสลับข้างค่ะ ท่าที่สอง ยืนวางขาข้างที่ต้องการยืดไว้ด้านหลัง โน้มตัวมาข้างหน้าโดยที่ส้นเท้าด้านหลังติดพื้น ควรรู้สึกตึงบริเวณน่องด้านหลัง ยืดค้างไว้ สิบถึงสิบห้า วินาที ทำซ้ำสามรอบ ท่าที่สาม นั่งใช้ฝ่าเท้าคลึงลูกบอลไปมา ทำจนกว่าจะรู้สึกตึงบริเวณฝ่าเท้าน้อยลง หรือสามารถคลึงลูกบอลในท่ายืนก็ได้ ทำจนกว่าจะรู้สึกตึงบริเวณฝ่าเท้าน้อยลงค่ะ ท่าที่สี่ ยืนหย่อนส้นเท้าทีละข้างออกจากบันได โดยใช้มือจับเก้าอี้เพื่อความปลอดภัย ยืดค้างไว้ สิบถึงสิบห้า วินาที ทำซ้ำสามรอบ ควรรู้สึกตึงบริเวณน่องข้างที่หย่อนลง ท่าที่ห้า ยืนเขย่งเท้าอยู่กับที่ ทำซ้ำสิบครั้งต่อเซต ทั้งหมดสามเซตต่อวัน ท่าที่หก ยืนวางส้นเท้าแนบพื้น กระดกปลายเท้าขึ้น ทำซ้ำสิบครั้งต่อเซต ทั้งหมดสามเซตต่อวัน ท่าที่เจ็ด นวดตั้งแต่บริเวณส้นเท้าไปถึงกลางฝ่าเท้า ทำซ้ำจนกว่าจะรู้สึกตึงบริเวณฝ่าเท้าน้อยลง